<laughs> เอ้า อ่อนแอ ก็แพ้ไปขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหม โอ้ เก่งจังเลย จะขึ้นทางเดิมเหรอลูก ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่
ไปไป
ชวนพ่อเหรอไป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 โอเคไปไปไปก็ไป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 
ไป
ไป โอ้ โอ้สุดยอดไปเลยครับ
ไป
ไปนำหน้านำหน้าพ่อก่อน
มา
เออ มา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  มามามาแล้วมาแล้ว โอ้ย อะไรวะ สวัสดีครับ ทำอะไรอยู่ครับผม หืม ตีเป็นเหรอลูก
หืม
โอ้ไม่เอาไม่เอาตีตีทำเป็นเหรอเอาลงมา ว้าว เก่งจังเลย โอ้รถรถใหญ่รถใหญ่ รถใหญ่
บายบาย
โอเคครับไปเลยไปด้วยกันไปด้วยกันไปด้วยกัน
บาย
โอ้สุดยอดไปเลย มามามา เร็วลูกเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา ครับ
บายบาย
จ้าลงลงลงไปก่อนลงไปก่อนเดี๋ยวพ่อตามไป มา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 
บายบาย
ครับผม
บายบาย
ลงมาก่อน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 ไปด้วยกัน
บายบาย
จ้าจ้าจ้าลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาลงมาพ่อจะรอพ่อจะรอ
บาย
โอเคลงมา
บายบาย
ภูผาลงมาก่อน